ไลฟ์จนพับเปียกมีอยู่จริง
เพิ่งมาให้นั่งแล้ว
Elite Care
ทุกคนคะและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ นี่เป็นความสำเร็จของแบรนด์ Elite Care เราอีกหนึ่งก้าวค่ะทุกคนแน่นอนเราอยู่วงการนางงามมานานมากๆ <laughs> ชอบที่ใช้คำว่าตัวเองอยู่วงการนางงามมาเธอเอาอย่างนี้แล้วกัน คือหลังจากเทปที่แล้วนะคะ ที่เราไปสปอนเซอร์เวทีมิสคีเมาเนี่ย อันนั้นก็คือว่าถือว่าเป็นเวทีนางงามที่เราชื่นชอบแล้วเราก็หลงรักเหมือนกันเนาะแต่วันนี้ค่ะเราจะมาในนามของเวทีนางงามที่ขยับ step ให้มันใหญ่ขึ้น เป็นเขาเรียกว่าเวทีนางงามระดับจังหวัดเลยค่ะโอ้โหไฮโซมากแน่นอนค่ะ วันนี้เราอยู่กับมิสแกรนด์นครนายกอ่างทองค่ะทุกคนนี่ ภูมิใจกับตัวเองมาก ๆ แม่วันนี้นะ Elite Care เรามาเป็นสปอนเซอร์ค่ะ ซึ่งแน่นอนแหละเวทีนี้เขาก็จะมีอยู่ 4 คอนเซปต์ Body Beauty and Brain แล้วก็ Business ใหม่ล่าสุดค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในภารกิจของเวทีการประกวดมิสแกรนด์เนาะในเรื่องของ Business นั่นเอง แน่นอน ถ้าเธออยากจะเป็นนางงามในองค์กรแกรนด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เธอต้องมีทั้ง Body ร่างกายนะคะ Beauty ความสวยนะคะ Brain สมองความฉลาดค่ะ มีความฉลาดแล้วก็ต้องสามารถหาเงินได้ก็ต้องทำ business นั่นเอง น้องๆบางคนเป็นนางงามยังไม่เคยเรียนรู้การทำ business วันนี้เขาจะเรียนรู้กันค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณแม่เนี่ยนั่งพักหายใจหายคอ
เพิ่งมาให้นั่งแล้ว ยังไม่ได้เมื่อยเลยเลย
ภาพลักษณ์เอกลักษณ์พิเศษของคุณเนี่ย
เพิ่มการมองเห็นแล้วก็ยิง ad
วันนี้นะคะ Elite Care เรามีแคมเปญให้ไลฟ์ด้วย ซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะ ใครทำยอดได้สูงที่สุดรับ 10,000 ค่ะ ไปเริ่มแคมเปญกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันค่ะ 5 4 3 2 เริ่มค่ะ
ไม่ไหวแล้ว มาดูการไลฟ์ของสาวๆกันค่ะทุกคนนี่ แต่ละคนพร้อมจัดเต็มมาก นี่นี่นี่แม่เข้ามาแล้วนะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วย เธอกดหัวใจด่วนเลยนะคะ เป็นกำลังใจกับสาวงามด้วย เข้ามาแล้วนะคะลงหัวใจให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยนะคะแม่นะ ถ้าเกิดมีค เราใช้เจลแต้มสิวอะมันจะ อยากให้นางได้10,000แข่งกันอยู่นะถ้าใครขายตัวเองได้10,000กดหัวใจให้หน่อยนะคะรัวใจมาได้เลยนะแม่นะ
ผู้ที่ได้ยอดขายสูงสุดในไลฟ์ครั้งนี้ค่ะ จะได้รางวัล Elite Care Best Live Award ได้แก่
อุ้ยแรงอ่ะ
แรงเลยเหรอ
น้องอันตาค่ะ
คุณแม่ที่ผลิตอะไรดีๆ ออกมาให้คนไทยได้ใช้ แล้วก็ผลิตสิ่งดีๆขอให้แม่ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ สาธุค่ะ ยินดีด้วยนะ เก่งมากเก่งมากหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสเจอกันก็ทักทายกันได้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับวัน final ด้วยนะคะทำให้เต็มที่ละกันสู้ๆนะคะ
เดี๋ยวจะเชิญชวนทุกคนเนาะถ่ายรูปคู่กับแม่แคทที่ backdrop ด้านหลัง
มันละเกินละเกินละเกินไปไหมอ่ะมันละเกินละเกินละเกินไปมุ้ยอ่ะมันละไปละแบบว่าถูกใจอ่ะคนนี้เลยคนนี้เลยมันใช่อ่ะแบบนี้ละที่ตามหาวาสนาผู้ใดนอนนอนแก้วตาออลงออร่ามันจงมันจ้ามันเหลือเกินไฟหน้าน้องยิ่งกว่าซีนอนมันจังเจิดจังจ้ามาสว่างจังโว้ยช่วงล่างน้องก็ดูบึมบัมแบบว่าโคตรจำมั่มยังสัมผัสจังเลยโอ้ยออลงออร่ามันจ้าสเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว ออลงออล่ามันจ้ามันจ้าน้องบอกว่าจะจัดจริงจ้าไอ้บ้าไอ้บ้าแบบว่าออร่าออร่าเข้าตา
ทุกคนเก่งกันมากรอดูวัน final ละกันคลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ทุกคนค่ะหลังจากที่เมื่อวันก่อนนะคะเราไปเวิร์กช็อปกันมานะคะวันนี้คือวันจริงแล้วนะคะทุกคนซึ่งเอแคตื่นเต้นมากและแน่นอนด้วยความที่เราเป็นสปอนเซอร์เนาะก็เลยเอาบูธมาตั้งบริเวณหน้างานแบบนี้เลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็แบบว่าตั้งของทุก line product ที่เรามีเลยค่ะทุกคนปังมากค่ะ ว่านี่แหละคือสปอนเซอร์ของเวทีในปีนี้ไปดูบรรยากาศงานกันเลยค่ะก่อนจะเริ่มงานอยากเห็นบรรยากาศเบื้องหลังไหมในห้องแต่งตัวไปไหมไปดูกันค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
และแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องมีออร่าเลย เราอยู่กับหลินค่ะ
มาลินค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Elite Care รับบทอะไร
ใช่ค่ะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หลักของการประกวดเลย มีคนในดวงใจยังเห็นบ้างยัง
ยังก็รอดูพร้อมกัน
อ๋อนี่คือรอดูหน้างานเลย
ใช่
แสดงว่าคะแนนจากกรรมการในวันนั้นคือคะแนนที่วัดจากหน้างานจริง
วัดกันหน้างาน
ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีอุบอิบออฟแอปนะคะ
ปังมาก รอดูกันเลยค่ะ แม้ตื่นเต้นมากตอนนี้นะคะ การประกวดใกล้เริ่มแล้วค่ะ แล้วก็คณะกรรมการนะคะ ก็มีการประชุมการ brief กันแล้วว่า เกณฑ์การให้คะแนนเป็นยังไงทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นมาก ไม่เคยเป็นกรรมการแบบจริงจังขนาดนี้มาก่อนปกติอีลิทแกเราจะพาแบบว่าไปเป็นกรรมการมหาลัยเนาะแต่วันนี้คือมิสแกรนด์จังหวัดนะแม่ เริ่มแล้วค่ะ
สิ่งที่พี่กิ๊กรู้สึกซาบซึ้งที่สุดคือ การที่ Elite Care ยื่นมือเข้ามาช่วยจังหวัดเล็กๆ อย่างจังหวัดนครนายกและจังหวัดอ่างทองทำให้พี่เกิดงานวันนี้ได้ พี่กิ๊กขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับ Elite Care ด้วยค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้ว พิธีกรพร้อมมากครับ ยกอ่างทอง X Elite Care
ออลงออล่า มันจ้า มันจ้า น้องบอกว่าจะจัดจริงจ้าไอ้บ้า ไอ้บ้าแบบว่าออร่าออร่าเข้าตา มันจ้า มันจ้า ใบหน้าน้อง
เรามาเริ่มกันเลยกับรางวัลแรก และเจ้าของรางวัล Best in Swimsuit ได้แก่หมายเลข MGNS 02 พิงพลอยกฎจกรพลชูครับ Best in Swimsuit ครับ
Inside my heart can be loved for who I am.
Who is that girl I see staring straight back at me? Why is my reflection someone I don't know? Must I pretend that I'm someone else for all time? When will my reflection show who I am inside? There's a heart that must be free to fly.
ตัวน้องที่มีความมุ่งมั่นในการไลฟ์มากที่สุด
That burns with the need to know the reason
เป็นน้องน้ำตาครับ ยินดีด้วยนะครับกับ Elite Best Creator
why must we all pass
ยินดีกับอันตาด้วย
หนูก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ใช้นามสกุลมิสแกรนด์ค่ะ มิสแกรนด์นครนายก
What's inside my heart can be loved for who I am.
มิสแกรนด์อ่างทอง 2025
Oh, who is that girl I see staring straight back at me?
เข้าประกวดนะครับ
Why is my reflection
มิสแกรนด์ นครนายก
someone I don't know?
2025 M
Must I pretend that I'm
05 น้ำตา นภัสสร
someone else for all time?
ฝากเชียร์เธอทั้งสองคนด้วย ครับ จากเชียร์ทั้งสองคน
When will my reflection show who
มาแล้วนครนายกอ่างทอง 2025 มิสร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนด้านหน้าได้เลยครับ
I am inside? There's a heart that must be free to fly.
มา เป็น ดีไซเนอร์ กลับเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับโชว์กันทุกๆคนเลยได้ในสุดแบบนี้นะครับ
That burns with the need to know the reason.
จบละ คือวันนี้ดีใจมากที่แบบว่าทางกองนะคะ ให้เกียรติแบรนด์ Elite Care มากค่ะทุกคนซีนใหญ่ตลอด คือดิฉันเดินบนเวทีนะต่ำๆ100 รอบค่ะวันนี้คือภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีกับผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่ตกรอบด้วยนะ ทุกคนเก่งมาก ปีหน้าหรือเวทีหน้าไปใหม่ได้นะ ทุกคนแบบมีเขาเรียกอะไรทุกคนมีพรสวรรค์ในการเป็นนางงามมากๆอ่ะไม่อยากให้หยุดแค่นี้นะคะ ไปต่อนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ
ออล่า มันจ้า มันจ้า น้องบอกว่าจะจัดจริงจังไอ้บ้า ไอ้บ้าแบบว่าออร่าออร่าเข้าตา มัน
นครนายก อีคิวอีคิวสอนบานมิสแกรนด์ ปัตตานี
เฮ้ย
ออลงออร่ามันจงมันจ้ามันเหลือเกินไฟหน้านกยิ่งกว่าซีนนอนมาจังเจิดช่างจ้ามาสว่างจังโว้ย